สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวดูว่า ออปชันของ CX แปด นะครับ ปลดล็อกได้อะไรบ้างนะครับ อ่า CX แปด นะครับ ตัวเฟิร์มแวร์จะเป็นเวอร์ชั่นที่ใหม่สุดในตอนนี้นะครับ จะเป็นเวอร์ชั่น อ่า เวอร์ชัน เวอร์ชัน เวอร์ชันอะไรครับ เจ็ดสิบจุดศูนย์ศูนย์จุดสามสามห้า นะครับ เฟิร์มแวร์ตัวล่าสุดนะครับ ปลดได้ไหม ปลดได้นะครับ อ่า อะไรที่ใช้ได้บ้างนะครับ อ่า ปลดล็อกแล้วนะครับ ก็จะใช้ ทัชสกรีนได้นะครับ ขณะรถวิ่งนะครับ อ่า Speedometer นะครับ ก็เอาไว้ดูพวก อ่า อุณหภูมิทั้งหลายแหล่นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ต่อมา video player นะครับ ก็คือการเล่นหนังจากแฟลชไดรฟ์นะครับ อ่า อ่า ลองเล่นดูปึ๊บอ่า เสียงยังไม่มา อ่า เดี๋ยวไปตัดเสียงแป๊บนึงนะครับครับ Touch Play Touch Pause นะครับ ก็ อ่า next track อ่า โอเค ปึ๊บ ก็จะมีในส่วนของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อโทรศัพท์ Android Auto ไว้นะครับ ส่วนแผนที่ ก็ใช้ได้นะครับ ตัว Navi ของรถยนต์นะครับ ปลดแล้วทำได้ไหม ทำได้ แต่โคตรยุ่งยากเลยนะครับ อ่า โอเค ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ Android Auto นะครับ อ่า โอเค Android Auto นะครับ อ่า นี่ก็คือ Android Auto นะครับ ยังทัชที่หน้าจอไม่ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับ Android Auto นะครับ ไม่รู้จะแก้ให้เมื่อไหร่นะครับ ใช้งานไม่ได้ ไม่สะดวกเลย นะครับ อ่ะ โอเค ก็หลักๆที่ใช้งานได้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ CX แปด นะครับ ฟังก์ชันก็จะตามนี้เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็ทดสอบ ให้ดูแล้วว่าเวอร์ชัน เจ็ดสิบจุดสามสามห้า เนี่ยมันเป็นยังไง นะครับ ถ้าใคร สนใจนะครับ ติดต่อกลับมาได้นะครับ ขอบคุณครับ